สวัสดีครับ ผมชัยรัตน์คงสุภมานนท์นะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์อาหาร ปัจจุบันเป็นรองประธานบริษัท Green Day Global จำกัดครับผม อาชีพนักวิทยาศาสตร์อาหารนะครับก็จะเป็นอาชีพที่นำเอาวิทยาศาสตร์นะครับมาประยุกต์ใช้กับกระบวนการผลิต แล้วก็พัฒนาสินค้าเพื่อให้สินค้าเก็บได้นาน มีคุณภาพ แล้วก็มีรสชาติที่ถูกปากผู้บริโภคครับผม ธุรกิจของเราก็ต้องนำเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยครับเข้ามาประยุกต์ใช้กับกระบวนการผลิต เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เป็นผลไม้แปรรูปของเรามีสีกลิ่นรสคงอยู่ตามธรรมชาติมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นกระบวนการของเราเนี่ยมีอยู่ 2 กระบวนการ อันแรกคือเป็น vacuum freeze dry ก็คือเป็นการอบแห้งเยือกแข็งสุญญากาศนะครับ ส่วนอีกกระบวนการหนึ่งเป็น vacuum frying นะครับ ก็คือเอาไปทอดในความดันสุญญากาศทำให้จากปกติที่เราต้องใช้อุณหภูมิการทอดสูงๆเราก็ใช้แค่ประมาณ 80-90 องศาเท่านั้นเองทำให้สินค้าเนี่ยมีความกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมัน แล้วเราก็ใช้น้ำมันรำข้าวที่มีประโยชน์นะครับมาแปรรูปเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยทานของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ความชำนาญของเราคือจะต้องดูว่ากระบวนการที่เราเอามาแปรรูปเนี่ยครับเช่นกระบวนการอบแห้ง ต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน ต้องมีการลองผิดลองถูก เราก็ต้องทำซ้ำเรื่อยๆ ให้เกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็อาจจะมีการหาความรู้ใหม่ๆทำให้เรามีมุมมองที่เปิดกว้างขึ้น ก็ทำให้เรามีไอเดียในการนำพัฒนาต่อยอดสินค้าได้มากขึ้นนะครับ ขั้นตอนการทำงานก็ต้องเริ่มตั้งแต่ดูจากเครื่องจักรก่อนว่าจะเอาเครื่องจักรขนาดเท่าไหร่ประเภทไหนอะไรเงี้ยครับเข้ามาพอได้เครื่องจักรปุ๊บก็มาดูว่าสินค้าตัวนี้มีความต้องการของตลาดเราก็มาทดลองก่อนพอทดลองเสร็จก็ต้องมาปรับใช้กับกระบวนการผลิตจริงพอเสร็จปุ๊บก็ต้องดูว่า feedback ของลูกค้าเป็นยังไงเพื่อพัฒนาสินค้าให้มันดีดียิ่งขึ้นไปครับ จริงทุกอาชีพเนี่ยก็ มีความตั้งใจที่ดีแล้วก็มีทัศนคติที่ดีจริงๆก็ทำได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดอยากเพิ่มความถนัดและทักษะเนี่ยก็อาชีพนี้ครับก็ตั้งแต่มัธยมเราก็เลือกเรียนสายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับแล้วก็พอเข้ามหาลัยก็เรียน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางอาหารก็เรียนทั้งหมด4ปีครับผมเสน่ห์ของอาชีพนี้ครับจริงๆก็ตัวอาหารเนี่ยก็เป็นปัจจัย4อยู่แล้วนะที่ทุกคนต้องกินต้องใช้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีเนี่ยครับของเราก็ขายได้เรื่อยๆไม่ค่อยกระทบกับใช่ไหมเศรษฐกิจเท่าไหร่อีกอย่างการทำอาหารก็เป็นศาสตร์เป็นศิลป์เหมือนกันทำไงให้ไม่ใช่แค่ได้สินค้าที่เก็บได้นานแต่ก็ต้องถูกปากผู้บริโภคมีความปลอดภัยนะครับมันก็มีสินค้าใหม่ๆออกมาได้เรื่อยๆมันจริงๆก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างสนุกมากครับ